อาวีกูให้ทำหมู่บ้านไอ้สัตว์หนึ่งเรียกโตได้เลย
ไอ้ยี่โอไล่
響いてるのは君と僕のキス
โอเคฮะขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่เราอยู่เกม Minecraft ใน map Simple Hockey นั่นเองนะฮะ เย้
เย้
โอเคครับวันนี้เราตอนนี้เราได้แบ่งสีกันเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กับซอส
โหทุกคนแตก
ตีกันก่อน
เอด เอาเป็นว่าพี่อยู่กับพี่ซอสพี่ทาม พี่วิน พี่นนท์เอ็ก70แล้วก็บลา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 โอเคครับ
สองคน
support server support by ไอ้เหี้ยขายเก่ง ขายเก่ง
ขายของ
โอเคมาเดี๋ยวเราพาแนะนำตัวทีละคนดีกว่า
อ่ะทุกคนต่อแถวหน้ากระดาน
ทุกคนต่อแถวยังแถวหน้ากระดาน
ต่อแถวหนึ่งสองสามสี่
อยู่ไหนวะ มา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 
ช้าช้าเอามอบ
มอบจ้ามอบ
โอ้ยโอ้ย
มาทีละคนอ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ช่องไหนครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายเชยนันตวรพงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อวินนะครับ
เก
ผมมีความฝันที่จะเป็นดาราฮอนฮับนะครับขอบคุณครับ
เกิดเด่นไปแล้ว
โอเคครับ อันนี้ใครครับ
ซอสครับซอสมะเขือเทศที่ทุกคนรู้จักในตำนานนะครับอาวีกูให้ทำหมู่บ้านไอ้สัตว์หนึ่งเรียกโตได้เลย
ไอ้ยี่โอไล่
โอเคครับ อันนี้ใครเหรอครับ
อุ้ย
อันนี้ใครเหรอครับ มึงอะครับใครเหรอครับ
ถามไปทางนู้นกูงง เอ็กครับ จากช่อง MD Bottle ฮะ
อ๋อครับ
นะฮะ
แล้ว
ฉายาเคียกนะ
อันนี้ใครครับอันนี้ใคร
อันนี้นนท์จากช่องมิวมิโกเอ็มจีนะครับผมแล้วก็
โอเค
server support by มิวมิโกเอ็มจีด้วยครับผม
ครับอันนี้ใครครับเพนกวินเพนกวิน เพนกวิน
ก็ผมเขาเองสวัสดีครับ
เพนกวินนี่ใครครับ
เดี๋ยวเขาจะไม่ดังเชื่อกู
ขอบคุณครับ อันนี้ใครครับ
ไทม์ครับเฟรอนครับผม
โอเคครับ ไอ้เพนกวินก็ปล่อยมันนะชื่อมันก็บอกอยู่70โอเค อันนี้ เขาปล้นรหัสผมอะ ดูชื่อดิ
อืม
ดูชื่อดิ
こんにちは。こんにちは。私の名前はイチです。よろしくお願いします。
ปวดขี้เนี่ย
เออโนเนียโนเนียโนเนีย
คนตัดครับ คนตัดใส่ซับไทยให้ด้วยครับ
คนอาจจะไม่รู้เลยว่าอะไรอะ
ยังกูยังไม่รู้เลย
ให้เจ้าตัวเขาบอกดีกว่าแปลว่าอะไรหรอเผื่อคนที่ไม่รู้
สวัสดีตอนบ่าย
ครับผมชื่อหนึ่งครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ
มันก็เป็นภาษาง่ายๆนะหมดยังวะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่า
พี่นนท์กับเพื่อนพี่
มันขาดใครไปคนหนึ่ง
ไหนอะ
ขาดใครไปคนหนึ่ง
พี่นนท์สองคนอะ
นี่ไงเจอแล้ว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 เขาหลบอยู่ในห้องสุดท้ายแต่สองคนเนี่ยในห้องเนี่ย
ไม่ทำอะไรกันในห้องลับอ่ะ
เฮ้ย
นี่สองคนนี่วิ่ง
แป๊บนึงคุณนนท์ครับคุณนนท์ครับ
ครับ
แนะช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนคุณหน่อยครับ
ก็สำหรับเพื่อนผมนะครับก็จะมีFirst คุง667นะครับผมกับ
อ้าวนี่เฟิร์สเหรอ
เอ้าจะสิบอก
นี่เฟิร์สไม่ใช่เหรอเนี่ยตรงนี้ว่าเฟิร์สเนี่ย
แล้ว มีคนหนึ่งครับผมชื่อ
ชื่อ
อาโลคิง CCG นะครับผมนะติดตามช่องได้ครับ ช่องปิดยังวะไม่รู้
อ๋อโอเคเอาเป็นว่าช่างเขาเถอะเพราะเขาอยู่คนละทีมกันแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะบอกสีนั่นเองนะคะสีก็เนี่ยตามที่เห็นกดแท็บให้ดูก็คนที่อยู่สีแดงจะมีผมพี่วินพี่หนึ่งพี่ทามแล้วก็พี่ซ้อนนั่นเองส่วนสีน้ำเงินจะมีเพื่อนพี่นนท์สองคนที่ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะฮะสำหรับกด
แล้วก็จะมี70 มีพี่นนท์แล้วก็มี
option
X นั่นเองนะคะที่อยู่สีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินมีใครอัดคลิปปะ
game option
นี่70คน
70อาจจะว่าโอเคครับสำหรับใครที่อยากเห็นมุมมองการพูดคุยของสีน้ำเงินนะครับอย่าลืมไปดูช่อง70นะครับสำหรับใครที่อยากดูมุมมองการพูดคุยและการนัวเนียของสีแดงนะครับก็อย่าลืมมาดูที่ช่องผมนะครับ AS Channel
เดี๋ยวคือเหมือนไอ้เฟิร์ส เดี๋ยวเหมือนไอ้เฟิร์สจะพูดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวไม่ได้พูดอะไร
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากไปทุกคนแยกห้องแยกห้อง
เฮ้ย
แยกห้อง
แยกห้อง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 
ห้องไม่ได้
สีแดงอ่ะ
สีแดงห้องดูหนังกินข้าว
ยัง
เอากูดึงให้ก็ได้เอา
เอาฝากดึงด้วย
อ่ะดึงครบแล้วไปไปไป5คนไปไปไปนัวไปนัวไปนัวเร็วเร็ว ฮัลโหลพูดกันมั่งก็ได้ห้องนี้ไม่ได้
งงมากเลยอ่ะเมื่อกี้
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
เริ่มมาอยู่แล้วเนี่ย
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่า
ไป
เอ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 
go
ได้อยู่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 ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่ไปเลย
ไปไปดิไปเลย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนแล้ววะเฮ้ย
บอลอยู่นู่นบอลอยู่นู่น
โค้ไว้โค้ไว้โค้ไว้
cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่
ไม่ได้วะดาบทำอะไรได้วะ
ดาบไม่รู้อ่ะลอง
ตี
เอ้ยไปดู
ไอ้เฟิร์ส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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเก่งเลยเฟิร์สตัวเก่งเฟิร์สตัวเก่ง
เออเนี่ยเฟิร์สกับพี่นนท์น่ะเฟิร์สกับพี่นนท์น่ะ70กับพี่นนท์
เฮ้ย
เรียบร้อยหนึ่ง
สวยพี่วินสวยสวย
สวยสวยสวยแต่เอาเข้ากู
ไปไปไป
ไม่ผมไม่เข้า
ไอ้ยังไม่ไป
อ้าวโอ้ทำโอ้ทำเราเสียเลยอะ
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปอยู่ไปอยู่วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่รอก่อน
พี่วิน
ไปหยุดไปหยุดไปหยุดไอ้เฮียไปหยุด
ไปวิ่งไปสีวิ่งไปสีกันเลย
ไอ้เดี๋ยวไปเฝ้าประตูเองเดี๋ยวเฝ้าประตูเองไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วพี่ปล่อยให้เข้าไปปล่อยให้เข้าไปแล้วไปยิง
เข้าไปเข้า
เยอะเว้ยปล่อยให้เขายิงไว้เรายืนตรงจุดเกิดดีกว่า
มันยังยิงไม่เข้าเลย
อ๋อ
ไอ้นนท์มันมาตีทำไมเนี่ยเฮ้ยมาตีโกทำไมไปตีลูกบอลนู่น
โอ้ยโอ้ย
เอาละครับจังหวะนี้นะครับเอาละครับตอนนี้สอนเอนะครับทำการ cover บอลอยู่นะครับ
ถ้าคลิปนี้
ไม่ทำไมมันตีกูออกเยอะจังวะ
เอ้ย
ได้เปล่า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 
ไปไปไปบอลไปส่งแล้ว
เร็ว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 
เพนกวินไหนเพนกวินตัวดีเลย
ไปนู่นไป
วิ่งกลับวิ่งกลับพี่ทามพี่ทาม
ไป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 บอลมาแล้ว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 
ไปไปพี่ทามพี่ทาม
ไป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 
ดีดี
ไหนเอาเฮียอยู่นั่นเหรอ
เอาเลยสวย
เอาวิ่ง
เฮ้ยเราเป็นติดขอบ
ส่งไปกูเลยเฮ้ยส่งมาดิ
เชี่ยนี่คือคนวิ่งเร็ว
ใครไปนะโอ้ยทำไม
เฮ้ยไอ้เฟิร์สโอ้ยเฟิร์สส่งไปกูมา
ทีมนั้นเขามีของนี่ไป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 เลย
โอ้โหเลยปักโก
เข้าดีเข้าบ้าน
เดี๋ยวดิโอ้
ลูก
ยื้อไว้ยื้อยื้อ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกันประตูให้
กันตัวสีฟ้าไปเนี่ยเฮีย
ไปไป
ใส่ทรงเหมือนทรงสีฟ้าแหละ
วิ่งเลยกูอยู่โกสีฟ้า
ไปนู่นไปนู่นแล้ว
ไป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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยหรือไม่ช่วย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
โอ้เอา
เอาเอาเอาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 
ใครบู๊ตัวไปแล้วไปไม่เข้าไอ้เอ็กเปีย
ไอ้ฮะ
ไปทำ
ไปนู่นดิว่า
เร็วดิเร็วลงมาลงมาเร็ว
ไปไปไปแล้ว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 
เอ้ยสุดยอด
กลับกลับ
วิ่งส่งมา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 ส่งเกิดตรงนู้นนะส่งมา
ทุกคนถอยทุกคนถอย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปเร็ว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 
เอาบอลน่ะ
บอลอยู่เนี่ย
อยู่นู่น
เฮ้ย
ไอ้
พี่ฟ้าพี่
ลงมา
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
กลับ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 
เอาเฮีย
เดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวกันไว้เดี๋ยวกันไว้ให้เดี๋ยวกันไว้ให้
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าบอลมันได้ฝั่งเราอย่าตีสีฟ้าด้วยอย่าตีนะเว้ยเฮียแม่งไปบู๊มันอ่ะ
ตีกูดิ
หมาแม่งขับออก
โอ้ยเหี้ย70มีดาบ70มีดาบ
เฮ้ยมึง
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ไปไป
เฮ้ยกูไม่สองคนอยู่กูไม่สองคนอยู่
ไปเร็วเร็วเร็วไปสอนไปไปสอนโอ้ยโอ้ยพี่นนท์
ไปตีโกไปตีโกมันโกมันดิไปตีโกมันดิไปตีคนว่าประตูเลย
ไอ้พี่นนท์ตีอยู่พี่จัดการเลยพี่นนท์พี่นนท์ตีอยู่จัดการเลยเอาเลย
มีคนเกรียนครับผม
ไปแล้ว
ครับ
อ่ะ
นนท์เนี่ยอยู่หน้าประตู
เฮ้ย
เข้าไปเลย
ไม่เข้าอ่ะ
ไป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 
อ้อ
เฮ้ยหน้าประตูหน้าประตู
เออไปเลยพี่นนท์
ไปเลย
ไปไปไป
เชี่ยนี่เชี่ยมิวอยู่กูมิวอยู่กูมิวอยู่
เออรอไว้รอไว้รอไว้ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นนท์เดี๋ยว
ตี
ตีลูกบอลไม่ใช่ตีคน
วิ่งกันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมึงตีไปตรงนั้นไป
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
เฮ้ยไม่มีใครมาซับกูเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีพี่ขี้เกียจใส่
ทำไมมันเก็บได้ทำไมพวกนั้นมันเก็บของกันได้อะ
ไปนู่น
เก็บของได้บ้างเลยวะ
ไปไปไป
สวยสวย
ไปไป
สวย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 
ไปนู่นแล้ว
อัดคลิปเรามีเจอ
บอลอยู่นู่นหลังพี่นนท์ปามาปามาปามา
กันได้สามคนอยู่เอ้ยสามคนอยู่คุณดูสามคนเลยอ่ะ
ยิงดิ
ไอ้ใครตีกู
ไม่ถึงไม่ได้กันหน่อยไอ้ตีมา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 ไปไหนแล้ววะตีมาตีมา
ตีไปตีไปตีไป
ตีไปตีไปตีไป
ถอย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 กันกันเดี๋ยวตรงกันเดี๋ยวตรง
ไม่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 
ไปไปไป
ไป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 
ใครมาวะ
ตัดตัดตัด
ไอ้เหี้ยทำไมเกมนี้มันนานจังวะ
ดึงชิบหาย
ไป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 นู่นแล้ว
จับทำไมได้วะ
ไม่รู้ว่าลองไปตีคนดู
โอ้ยทำสวยมากทำทำกูสวย
70อย่ายุ่ง
เลยไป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 เลย
ไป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 นู่นแล้วพี่วิน
แล้วใครมาใส่กางเกงในตัวเดียววะนะ
ไม่รู้มึงเห็นเหรอ
เฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่
ไม่ไม่ไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่
ทันทันไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทัน
กันไว้กันไว้กันไว้
ตีมามา
เหี้ยพูดนัวเลย
โคตรตึง
ไอ้เหี้ยใครตีกูเนี่ย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
กันอยู่ กันอยู่กันอยู่กันอยู่
โอ้
ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
จัดไปเลยพี่จัดไปจัดไป
เอ้า เอามันไปไหนเอ้า
กูมีดาบกูมีดาบ
สวยครับ
ตีไม่โดน
ไปนู่นแล้วบอลไปนู่นแล้ว
ไปเลยไปเร็ว
ไปเร็ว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  พี่วินตีไป
ไปเร็วเร็ว
จะตีฟ้า
เอามาดิเอาดิ
ไกล
เร็วเอา
โอ้ยมันใช้พอดีอ่ะ เขาใช้พอดีเลยอ่ะ
ส่งมาส่งมาส่งมาสวยสวย
ไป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 ส่งไปส่งไปส่งไป เฉีย70ตีกูจัง ส่งมาส่งมา
โอ้ยไม่ถึง
ไปนู่นแล้วพี่วินส่งมาพี่วิน
ไป
ไม่ต้องไปไหน
โอ้ยมันตีกันว่ะ ส่งมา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 เออ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 
ไปแล้ว เฮ้ยไม่เข้า
เอาไม่เข้าออม
ครับครับครับ
กับพี่หนึ่งตีว่าพี่หนึ่งตีว่าเออ เออไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไปแล้ว นี่
สวย
สวย
ครับ
เขาตี
ครับครับ
ทำไมวินวิ่งเร็วจังวะ
ไอ้มิวโกงมิวมันโกงมิวมันโกงมิวมันโกง เฮ้ยมันโกงปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยบอลมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปไป เฮ้ยเขาตีกลับไปเขาตีกลับไปเขาตีกลับ
ไอ้ฮามตีกลับทำไมเอ้า
มันมือมันลั่นเนี่ย
ไอ้ฮามพี่แต้มเดียวทามพี่แต้มเดียวทามอีกแต้มเดียว
อีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียวเขาก็อีกแต้มเดียวใครอะจะตามตัดสิน
ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้กูก็ได้
แม่ตัดสิน
ต่อมาทำไมกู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 ลงมาลงมา
ส่งไปไม่ได้ อยู่ไม่ถึง
เฮียไม่มีใครกันไม่มีใครกัน
อยู่โกมันอยู่โกมันเร็ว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 
เออไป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 
พี่บอลพี่บอลตีมาเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่โกแล้วอยู่โกแล้วหายห่วงหายห่วง หายห่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หายห่วง มี item อะไรบ้างวะ ไม่มีฮะ
ไป
เอาไปดิรู้จักเปล่าโซเอโนถึงอาวีอ่ะขนาดไม่อาวีชนะเลยอ่ะ เอาดี
MVP พี่ซอสว่ะพี่ซอส